สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ IT Click คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณค่ะ อยู่กับผักหวานวรรณวีมันรอดอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของแวดวง IT ไปพร้อมๆกันค่ะ และก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากพลาดไม่ได้แม้แต่ช่วงเดียวเลยค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของเรานะคะกับ IT Update ค่ะ 3 ข่าวที่แนะนำเลยว่าคุณรู้ก่อนใครเพื่อนอย่างแน่นอนค่ะสำหรับข่าวแรกของเรานะคะทาง Twitter เขาได้เพิ่มลูกเล่น Search และปุ่มอีเมลทวิตเรียบร้อยแล้วค่ะข่าวที่ 2 นะคะทาง Google ได้เตรียมทดสอบ Google Map บน iOS อีกครั้งหนึ่ง และข่าวที่ 3 เอาใจกับแฟนๆ ของ Facebook นะคะเขาได้มีการเพิ่มนะคะเพจฟีดค่ะเพื่อที่จะกรองฟีดจากเพจที่คุณกดไลค์นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ในช่วงของ IT Update ค่ะและในช่วงของ IT Focus นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับสุดยอดของ supercomputer นะคะที่มีชื่อว่า Titan ค่ะ ซึ่งตอนนี้มาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนความแรงความเร็วของเขาจะมีมากขนาดไหนติดตามชมได้กับ IT Focus ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงของ IT Update นะคะ เราจะมาอัปเดตแวดวง IT กันนะคะ กับทั้ง 3 ข่าวในวันนี้ที่รับรองว่าได้รู้เนี่ย โอ้โห ไปบอกต่อใครๆนะคะ คุณเนี่ยรู้เป็นคนแรกอย่างแน่นอนเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกของเรานะคะ กับ Twitter ค่ะ เขาได้มีการเพิ่มลูกเล่น Search นะคะ แล้วก็ปุ่มอีเมลทวิตเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทาง Twitter เนี่ยเวลา Search เวลาหาอะไรเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเพิ่มลูกเล่นให้กับการ Search ให้คุณสามารถที่จะค้นหาอะไรที่ต้องการว่าจะเป็นภาพนะคะ หรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น และที่สำคัญคุณยังสามารถที่จะอีเมลทวิตนะคะไปให้คนที่ไม่ได้ใช้บริการจาก Twitter ด้วย ไปติดตามข่าวนี้กันได้เลยค่ะ Twitter บริการ Microblogging อันดับหนึ่งของโลกนะคะ ยังคงพยายามที่จะสร้างความผูกพันกับผู้ใช้ให้เพิ่มมากขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการนำเสนอคุณสมบัติการทำงานใหม่ๆนะคะ ที่น่าสนใจเข้าไปในบริการ ซึ่งทางบริษัทนะคะเขาก็กล่าวว่าต่อจากนี้ไปค่ะ เมื่อผู้ใช้เนี่ยค้นหาหัวข้อหรือว่าแฮชแท็กที่สนใจ หน้าผลลัพธ์การค้นนะคะจะมีการแบ่งช่อง เพื่อแสดงผลลัพธ์ที่เป็นภาพต่างๆ และวิดีโอให้ได้เห็นกันด้วยค่ะ ข้อมูลจากในบล็อกของ Twitter นะคะยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเครื่องมือค้นหาที่ได้รับการพัฒนาใหม่เนี่ยจะช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจในทวิตต่างๆ มากขึ้นนะคะก็จะเห็นจากในหน้าของผลลัพธ์เนี่ยได้ดีกว่าเดิมด้วย เนื่องจากทวิตที่ปรากฏในหน้าผลลัพธ์การค้นตอนนี้นะคะจะมีการแสดงให้ทราบด้วยอีกว่าใครเป็นผู้รีทวิตนะคะหรือว่าทวิตที่ถูกเพิ่มเข้าไปใน Favorites นอกจากนี้ค่ะทวิตต่างๆที่เชื่อมโยงกับภาพและข่าว จะสามารถแสดงพรีวิวให้เห็นในหน้าผลลัพธ์ได้โดยอัตโนมัติอีกต่างหากค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณค้นหาหัวข้อที่สนใจได้แล้ว ทันทีที่เลื่อนดูในหน้าผลลัพธ์ คุณยังจะได้เห็นภาพต่างๆ และสรุปข่าวได้โดยไม่ต้องคลิกลิงก์ค่ะ Twitter ยังเพิ่มปุ่มใหม่นะคะสำหรับการให้บริการด้วยนั่นก็คืออีเมลค่ะ Twitter ยังเพิ่มปุ่มใหม่สำหรับการให้บริการด้วยนั่นก็คืออีเมลทวิตซึ่งผู้ใช้สามารถคลิกปุ่มดังกล่าวเพื่อทวิตข้อความพร้อมรูปภาพส่งไปให้เพื่อนๆ หรือบุคคลอื่นที่ไม่ได้ใช้ Twitter ผ่านทางอีเมลได้ค่ะ โดยเมื่อคุณคลิกปุ่มอีเมลทวิตนะคะ คุณจะสามารถเพิ่มข้อความเพิ่มเติมจากทวิตเดิม หรือคอมเมนต์รูปภาพเข้าไปในอีเมลที่จะส่งได้อีกด้วยสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ เขาจะเปิดให้ใช้กันได้ทั่วโลกในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะและข่าวที่ 2 ของเรานะคะกับทาง Google ค่ะเขาได้เตรียมทำการทดสอบ Google Map นะคะบน iOS อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ตอนโหลด iOS 5 มาเนี่ย Google Map ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราได้อัปเกรดซอฟต์แวร์เป็น iOS 6 แล้วทาง Google ก็เลยจะขอทำการทดสอบ Google Map อีกครั้งหนึ่งติดตามข่าวนี้ได้เลยค่ะ จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะในระบบแผนที่นำทางค่ะ ที่พัฒนาโดย Apple นะคะจากผู้ใช้ iPhone ที่อัปเกรดซอฟต์แวร์จาก iOS 5 ไปเป็น iOS 6 ค่ะ ว่ามีระบบที่ผิดเพี้ยนมีปัญหาทั้งระบบ 3 มิติล้มเหลว การระบุพิกัดผิดสถานที่บางแห่งหายออกไปจากแผนที่ รวมถึงนะคะระบบนำทางที่มีปัญหา แต่ข่าวล่าสุดจากสำนักข่าว Wall Street Journal ค่ะในต่างประเทศเนี่ยระบุว่า Google เตรียมร่วมมือกับ Apple อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการจับ Google Maps นะคะใส่เข้าไปในระบบปฏิบัติการ iOS 6 บน iPhone อีกครั้ง โดยเวลานี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบระบบ เพื่อให้ Google Maps นะคะออกมาดีที่สุดสำหรับผู้ใช้ ทั้งนี้ยังไม่มีการระบุวันเวลาที่แน่ชัดค่ะ ว่า Apple จะเปิดให้ผู้ใช้ iPhone สามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านทาง iTunes ได้เมื่อไหร่ค่ะ และจากข้อผิดพลาดนะคะในระบบแผนที่ของ Apple ก็ทำให้ทิมคุกผู้บริหารระดับสูงต้องออกมากล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการต่อผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกค่ะ พร้อมกับแนะนะคะให้ผู้ใช้เนี่ยหันไปใช้งาน Google Map ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์หรือผ่านทาง Bing และ Nokia ไปก่อนค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ยังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารภายใน Apple ค่ะ โดยสกอตนะคะรองประธานฝ่ายซอฟต์แวร์ iOS ผู้ผลิตผลงาน Siri และ Map จะพ้นจากตำแหน่งในปีหน้าค่ะ ส่วนผู้ที่จะเข้ามารับช่วงต่อในการพัฒนาระบบ Siri และ Map นะคะจะเป็นเอ็ดดี้รองประธานฝ่ายซอฟต์แวร์และบริการอินเทอร์เน็ต ผู้ดูแล iCloud นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะแฟนๆ Apple ทั่วโลกเนี่ยต้องมาคอยลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของ Google Maps นั้นจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเก่าก่อนมากน้อยขนาดไหน แต่ที่สำคัญคงไม่ทำให้ผู้ใช้ iPhone อย่างเราต้องหลงทางกันอีกแน่นอนค่ะ ค่ะและข่าวที่ 3 นะคะทาง Facebook ค่ะเขาก็ได้มีการเพิ่มนะคะเพจฟีดเพื่อที่จะกรองฟีดนะคะจากเพจที่คุณกดไลค์นั่นเองค่ะ โดย Facebook นะคะได้เพิ่ม section ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะวิวนะคะเฉพาะอัปเดตหรือว่า New Feed จากเพจต่างๆ ได้นะคะ โดยคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารจากแฟนเพจต่างๆนี่นะคะ ก็จะสามารถคลิกที่เมนูซ้ายมือที่ระบุว่าเพจฟีดเพื่อที่จะกรองเฉพาะฟีดที่คุณกดไลค์และก็เป็นเพจที่คุณติดตามได้ทันทีนะคะรายละเอียดข่าวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันเลยค่ะ Page Feed นะคะเป็นคุณสมบัติใหม่ของ Facebook ค่ะ ที่สามารถกรองเฉพาะ New Feed ที่มาจากเพจต่างๆ ที่คุณติดตามนะคะ โดยทางบริษัทได้เปิดบริการใหม่นี้ให้กับผู้ใช้ทั่วโลกแล้วค่ะ เพียงแค่คุณคลิกที่เมนู Page Feed นะคะที่ปรากฏขึ้นทางซ้ายมือค่ะ ส่วนการแสดงนะคะของฟีดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น New Feed ทั้งหมดที่มาจากเพจต่างๆ ภายในอึดใจค่ะ คุณสมบัติใหม่นะคะจะอัปเดตฟีดจากเพจต่างๆ ที่คุณติดตาม โดยจะแสดงผลด้วยมุมมอง Page Only ซึ่งทำให้ผู้ใช้ได้รับความสะดวกสบายกว่าเดิมค่ะ ข้อความจาก Facebook นะคะ อย่างไรก็ตามการกรอง New Feed ในหน้า Page Feed นะคะ จะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับ New Feed ของหน้าหลักของการใช้บริการค่ะ มันจะเป็นเพียงแค่การคัดกรองฟีดนะคะ เพื่อที่จะแยกมาเปิดอีกหน้าหนึ่งเท่านั้น ส่วนหน้าหลักของการใช้บริการจะแสดงฟีดทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Facebook ถูกตั้งคำถามว่าจะจัดการอย่างไรกับคอนเทนต์จากเพจต่างๆ ที่เข้ามาแสดงอยู่ใน New Feed ซึ่งหน้าหลักของ New Feed นะคะจะทำงานด้วยกลไกที่ใช้การตัดสินว่าเรื่องใดที่ควรจะแสดงให้สมาชิกได้เห็นด้วยวิธีนี้ สมาชิกจะไม่เห็นโพสต์นะคะทั้งหมดจากเพื่อนๆ หรือแบรนด์ที่ชอบในหน้าหลักของ New Feed ค่ะ ในขณะเดียวกัน Facebook ก็ได้เพิ่มปุ่มโปรโมทนะคะเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความให้เพื่อนๆ หรือสาวก Facebook ได้เห็นกัน แต่ว่าต้องเสียค่าบริการค่ะ ซึ่งบริการเพจฟีดนะคะจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับทราบเรื่องราวของเพจต่างๆ ที่ติดตามมากขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวในช่วงของ IT อัปเดตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาพักนะคะเรื่องราวของการอัปเดตกันไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเรามีคลิปสนุกๆมาให้ชมกันอีกแล้วไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้า Angry Bird นะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราเล่นเกมนะคะ ก็จะต้องยิงเจ้า Angry Bird เนี่ยจากหนังสติ๊กนั่นเอง แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ คุณไม่ต้องใช้หนังสติ๊กอีกแล้ว เพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมให้มันบินไปมาด้วยรีโมทได้นะคะ ในขณะที่ Air Swimmer เนี่ยเขาออกของเล่นนะคะ เป็นปลาฉลามว่ายในอากาศที่อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้หลายคนที่พบเห็นเนี่ยตื่นเต้นกันไป ตอนนี้นะคะทาง Air Swimmer เขาก็เลยนำมาทำเป็นนกโกรดบินหรือว่าเจ้า Angry Bird เนี่ยแหละค่ะ ดูท่าจะลงตัวมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่นกเหล่านี้สามารถบินได้โดยไม่ต้องอาศัยหนังสติ๊กค่ะ เจ้า Angry Birds นะคะในเวอร์ชันของ Air Swimmer จะมีความยาวของลำตัวอยู่ที่ 3 ฟุตค่ะ ประมาณ 90 เซนนะคะ แล้วก็จะสามารถควบคุมให้บินไปในทิศทางต่างๆ บนอากาศได้ด้วยรีโมทคอนโทรลระยะไกลสุด 40 ฟุต หรือประมาณ 12 เมตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของเจ้านกสีแดงตัวนี้ได้นะคะ ด้วยการสั่งซื้อจากเว็บไซต์ในราคาตัวละ 49.99 เหรียญหรือประมาณ 1,500 บาท ส่วนลูกโป่งหมูเขียวค่ะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ ในราคาชุดละ 9.99 เหรียญนั่นเองค่ะนี่เลยนะคะก็เป็นของเล่นใหม่ล่าสุดนะคะจาก Angry Bird ที่ปกติเนี่ยอยู่แค่ในเกมวันนี้ออกมาให้คุณสัมผัสกันได้แล้ว แล้วก็บังคับกันได้ด้วยรีโมทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูคลิปที่ 2 กันดีกว่านะคะ ว่าจะสนุกสนานเท่ากับคลิปแรกหรือเปล่าค่ะ
İşte Borussia Dortmund'un uzun süredir merak edilen yeni antrenman oyuncağı.
คลิปที่ 2 นะคะเป็น
Bundesliga'yı son 2 yıldır şampiyon olarak tamamlayan kulüp,
เทคโนโลยีไฮเทค ค่ะที่จะช่วยให้ นักเตะแต่ละคนนะคะสามารถที่
Futbonot adını verdiği sistemi Mart ayından bu yana kullanıyor.
จะ จ่ายบอลนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
İlk kez basına tanıtılan antrenman sistemi, futbolcuların teknik kapasitelerini geliştirmek için kullanılıyor.
โดยระบบนะคะที่ เรียกว่า ฟุตบอลนะคะจะเน้นรูปแบบของการจ่ายบอลสั้นแต่รวดเร็วค่ะ
Küp şeklindeki Futbonot, futbolcuya çeşitli hızlarda toplar gönderiyor.
ตามสไตล์ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะจาก
Futbonot'un tam ortasında bulunan oyuncu, kendisine otomatik olarak atılan topları en doğru yere göndermeye çalışıyor.
ทีมบาร์เซโลนาห รือทีมชาติ สเปนค่ะ ที่เรียกกันง่ายๆว่าติกกี้ตาก้านะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นระบบการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างจะใช้ได้ผลเลยล่ะค่ะ
Futbonot, futbolcuların vuruşlarında ne kadar başarılı olduklarını bir bilgisayar grafiği halinde de antrenörlere gösteriyor.
เพราะจากการลงเตะในยู ฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะคะฤดูกาล 2012 ถึง 2013 นี้นะคะของดอร์ทมุนด์ค่ะ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ
Sistemin tanıtımında yer alan genç oyuncu Mustafa Amini, Futbonot'un tekniklerinin gelişimi için önemli bir yere sahip olduğunu söyledi.
คะแม้จะ ต้องเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดนะ คะแมนซิตี้ และก็อา แจ็กก็ตาม ค่ะ สำหรับรายละเอียดนะคะของ เจ้าอุปกรณ์นี้
Amini'ye göre futbolcular en yüksek yüzdeyle topu doğru noktaya göndermek için
นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่มี เครื่องจ่ายบอลติดตั้งอยู่ 4 ทิศทางค่ะบนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
birbirleriyle yarışırken eğlenceli saatler de geçiriyor.
ขนาด 14 เมตรค่ะซึ่งตัวนักเตะนะคะก็จะต้องยืนในวงกลมกลางพื้นที่และสังเกตลูก
Oyuncu İzleme Komitesi'nin başkanı Sven Mislintat, Futbonot'un oyuncuların teknik gelişimine büyük katkısı olduğunu vurguladı.
ฟุตบอลจากเครื่อง จ่ายบอลที่ยิง สุ่มออกมาก่อนที่จะจ่ายบอลกลับไปยัง
Dortmund Kulübü sistemin maliyeti konusunda ise herhangi bir açıklama yapmadı.
1 ใน 64 ช่องรอบตัว ที่มีแสงไฟปรากฏขึ้นค่ะโดยทุกความเคลื่อนไหวและข้อมูลต่างๆ นะคะก็จะเชื่อมโยง
İşte Borussia Dortmund'un uzun süredir merak edilen yeni antrenman oyuncağı.
ไปยัง iPad ของโค้ชผู้ดูแล ในทันทีนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็น ระบบการฝึกซ้อมนะคะกับการจ่ายบอลในระยะสั้นนะคะว่ารับบอลแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเตะให้ไปโดนตรงจุดที่ต้องการได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะนี่ก็คงจะรู้กันแล้วแหละว่าเนี่ยเป็นเคล็ดลับของทีมดังๆนะคะทางแถบยุโรปกันว่าเขาเก่งกาจกันได้อย่างไรนั่นเอง และนี่คือ 2 คลิปนะคะที่เรานำมาให้ชมในวันนี้นั่นเองค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะกับ IT Focus นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราจะไปทำความรู้จักกับ supercomputer ที่มีชื่อว่า Titan ว่าจะมีความแรงและก็ความเร็วขนาดไหนติดตามชมได้กับช่วงหน้า IT Focus ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของ IT Focus นะคะ อย่างที่บอกกันไปค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับสุดยอดนะคะ supercomputer ค่ะ ที่ถือได้ว่าความแรงตอนนี้เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ นั่นก็คือ Titan นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะให้ผักหวานนะคะมานั่งอธิบายนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของเจ้า supercomputer ตัวนี้ ก็อาจจะไม่รู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ วันนี้เราก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนนะคะได้รู้จักและก็ได้รู้นะคะถึงวิธีการทำงานรวมถึงระบบการทำงานต่างๆ ของเจ้า supercomputer อย่างไททันตัวนี้อย่างชัดเจนเลยละค่ะ ขอต้อนรับนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุติสันต์ เกิดวิบูลย์เวชค่ะ หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะอาจารย์ค่ะก่อนหน้านี้เขามีการจัดอันดับมาเป็น
ครับ
500 อันดับนะคะของ
ครับ
supercomputer ที่เร็วที่สุด
ครับ
ในประจำปี 2555
ครับ
ผลปรากฏว่าที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย นั่นก็คือสุดยอด supercomputer ที่ชื่อว่าไททันนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันค่ะอาจารย์ค่ะ ว่าเจ้าไททันเนี่ยเขามีระบบการทำงาน ความเร็วอย่างไรนะคะ หรือว่ามีความเก่งกาจขนาดไหนถึงได้ขึ้นมาเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งแบบนี้
ครับ
เราจะต้องให้อาจารย์เนี่ยได้แนะนำให้เราได้รู้จักกับคำว่า supercomputer ก่อนว่าคืออะไรค่ะ
ครับ ครับก็ supercomputer นะครับก็เป็นคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งก็คือลองคิดดูว่าทุกคนมีเหมือนคอมพิวเตอร์เนี่ยครับคอมพิวเตอร์หลักๆก็คือไว้ทำการคำนวณ
ค่ะ ใช่
ประมวลผล
ค่ะ
ของเรามี personal computer ที่ใช้กันอยู่ที่บ้านโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆแต่การคำนวณประมวลผลหรืออะไรต่างๆในระดับที่เรียกว่าใช้ไม่เยอะเนี่ยครับก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์ธรรมดาได้แต่ในระดับที่เรียกว่าเยอะเนี่ยเยอะนี่คือไม่ใช่แค่หลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นหรือหลักแสนหรือหลักล้านนะครับแต่เยอะคือ
อืม ค่ะ
เยอะมากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะพูดในลงประเด็นเนี้ยนะครับว่ามันเยอะในระดับไหนแต่คือต้องการประมวลผลมากๆเนี่ย
อื ม
เราต้องลองมองย้อนกลับไปในอดีตที่เมื่อก่อนเราต้องการที่จะคำนวณอะไรต่างๆก็ใช้สมองมนุษย์คิด
ค่ะ ค่ะ
บวกลบ3คูณ5ได้15อะไรแล้วก็คิดได้แต่พอตอนหลังปุ๊บเราก็มีคอมพิวเตอร์มาช่วยในการคำนวณมีเครื่องคิดเลขมาช่วยคำนวณเลข
ค่ะ
ต่างๆ แต่พอเรามีการประมวลผลที่มันเยอะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวหรือ personal computer เนี่ยอาจจะทำไม่ได้เขาเลยมีการใช้คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า supercomputer ในการประมวลผลอะไรที่มันหนักๆหนักๆของผมก็คือในหน่วยที่ระดับที่เรียกว่า
ค่ะ
petaflop นะครับ petaflop ก็คืออะไรคือ
เออเพนทฟอบคืออะไร
petaflop คืออะไรนะครับ ลองคิดดูว่าภาษาอังกฤษแปลมันเหมือนแบบว่า thousand trillion เรามีหน่วย thousand คือพัน
ค่ะ
มีหลาย
million ด้วย
million ก็คือล้านถูกไหมครับ แล้วก็แต่เนี้ย
โอ้เยอะมาก
billion ก็คือพันล้าน
<laughs>
trillion เนี่ยคือล้านล้าน แต่ petaflop เนี่ยคือ thousand trillion คือพันของล้านล้าน
ก็คือเป็นข้อมูลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะ
นะครับ เป็นการประมวลผลที่ทำพร้อมๆกัน
มาก
คือเหมือนถ้าเราบอกว่าเราในประเทศไทยเนี่ยให้ทุกคนช่วยกันคำนวณตัวเลขเนี่ยก็ทุกคน
ๆค่ะ
65 ล้านคนช่วยกันคำนวณ แต่เนี้ยเป็นเหมือนการคำนวณพร้อมๆกันใน 1 วินาทีนะครับ
อืม
คำนวณพร้อมกันในระดับที่เรียกว่า 17 petaflop
ค่ะ
นะครับไททันตัวเนี้ยครับที่เป็น supercomputer ที่เพิ่งออกมาในปี October เดือนตุลาคมปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คำนวณในระดับที่เรียกว่า 17 หรือ 17,000 ล้านล้าน นะครับ
<laughs>
ต่อวินาที
แล้วอย่างนี้อาจารย์คะส่วนมากเนี่ย supercomputer เนี่ยเป้าหมายหลักของเขาเลยคือเอาไว้ใช้งานทางด้านไหนบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วแต่ว่าแล้วแต่ประเทศนะครับว่าประเทศนั้นเขาจะเอาไปใช้งานทางด้านไหน แต่ว่าต้องการที่ไปประมวลผลหรือคำนวณอะไรที่มันหนักๆจริงๆ
ค่ะ
อย่างของไททันเนี่ยนะครับก็จะไปประมวลผลการคำนวณในโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ว่าเขาต้องการจะปื
อ ม
ระมวลผลออกมาเป็นยังไง หรือทำนายสภาพ อากาศในประเทศต่างๆ
ค่ะ
ว่าในโลกเรามีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงยังไง ก็ใช้การคำนวณที่มันต้องคำนวณเยอะเนี่ยนะครับก็จะใช้หรือ
ค่ะ
รวมไปถึงการคำนวณอย่างตัวอื่น supercomputer ก็ยังอาจจะใช้ในคำนวณพวกยีนต่างๆทางด้านการแพทย์ว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
คำนวณว่ายีนแต่ละตัวมันจะมีการเคลื่อนตัวไปยังไง หรือว่าพวก material ต่างๆ ว่าจะมีว่า
ค่ะ
material เป็นยังไง หรือแม้แต่เรื่องความรู้เรื่องจักรวาล ว่าอยากจะ
อืม
ไปทำนายว่า interpret ว่าในอนาคตจักรวาลจะเป็นอย่างไรนะครับ เราใช้คอมพิวเตอร์ของเราตัวเดียวเนี่ยอาจจะทำงานไม่ได้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
เพราะลองคิดดูว่าเราเล่นเกมอะไรหนักๆ
อืม
เครื่องก็เราก็อืดแล้วถูกไหมครับแต่เราต้องการคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเป็น
ค่ะ
parallel
เออ
supercomputer นะครับมันจะทำงานแบบคล้ายๆหลัก parallel โดยเฉพาะยิ่งตัวใหม่ๆนะครับเขาจะมีการใช้พวก
ค่ะ
GPU เข้าไป เมื่อก่อนเรามี
อืม
CPU คือ Central
ใช่เราจะรู้จักแต่ CPU
ครับผม คือมี Central Processing Unit CPU แต่หลักการ
ค่ะ ค่ะ
supercomputer สมัยใหม่ๆนะครับเขาจะรวมพวก GPU เข้าไปด้วย เพราะว่าสิ่งที่ท้าทาย supercomputer นะครับก็คือการ power consuming คือ
ค่ะ
พวกเรื่องพลังงานต่างๆ ว่าจะมีการจัดการพลังงานยังไงนะครับถ้าใช้
อืม
GPU เนี่ยมันจะไปช่วยในการเรื่องลดพลังงานได้ด้วย
ค่ะ
คือเรื่องกราฟิกนะครับ GPU ก็คือกราฟิก
ค่ะ อ๋อ
CPU ก็คือกราฟิก P ก็เหมือนกัน P กับ เหมือน CPU เนี่ยนะครับ processing unit นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องการทำงานที่เป็น parallel ไป และจะทำให้เกิดการคำนวณที่เรียกว่ารวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ถ้าไปมองดูไททันเนี่ยครับเป็นของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับเป็นของกระทรวงพลังงานที่สหรัฐก็เรียกว่าแข่งขันกันมาตลอดทุกๆปี
อืมอืม
ที่เมื่อกี้บอกว่า Top 500 เนี่ยนะครับเขาจะจัดอันดับทุกๆ
ค่ะ
2 ครั้งต่อ 1 ปี
อ๋อทุกสองครั้งเลยเหรอ
นะครับ
คือปีหนึ่งจะมีการจัดอันดับถึงสองครั้งเลย
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ เมื่อต้นปีก็เป็นของที่อื่น เป็นของ
ค่ะ
IBM แต่ของอเมริกาเหมือนกัน
มันก็แสดงว่าเขาก็ต้องมีการแบบว่าพัฒนากันอย่างต่อเนื่องตลอดเลยเพราะว่ามีการแบบประมวลผลกันถึงสองครั้งต่อปี
ใช่ ครับ ครับถูกต้องครับเพราะว่าเราในแต่ละประเทศนะครับก็แข่งขันกันตลอดทางด้านนี้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่บ่งชี้ความเป็นมหาอำนาจในประเทศต่างๆนะครับถ้าลองมองเราลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปีต่างๆนะครับไล่มาเรื่อยๆก็มีตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
2010 ที่จีน
ค่ะ ค่ะ
ทำ supercomputer ที่เร็วที่สุด
อืม
พอจีนทำจีนพอในยุคศตวรรษที่ 21นะครับ
ก็คือปีนั้นจีนได้เป็นอันดับหนึ่งไป
เป็นอันดับหนึ่ง
มันก็เหมือนกลายเป็นว่าพลิกความเป็นมหาอำนาจไปสู่ที่ประเทศจีนว่าเขาสามารถที่จะค้นคว้าแล้วก็วิจัยพัฒนาอะไรได้ดีกว่าแล้ว
นะครับ ใช่ ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การ เรียกว่ามุมมองของประเทศที่อยากจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเนี่ย